เยาวราชกลางคืนกับงบ 500 บาทกินอะไรได้บ้างมาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ งบ 500 บาทวันนี้แคทใช้สำหรับ 2 คนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอิ่มไหม เยาวราชช่วงดึกนี่คือคึกคักมากเลยนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมาก มาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยค่ะ กับครัวพอละไมแคทเลือกร้านนี้เป็นร้านแรกเพราะว่ารีวิว TikTok เลยนะคะสำหรับร้านนี้แคทว่าราคาอาหารกำลังพอดีเลยนะคะแล้วก็มีให้เลือกหลายเมนูเหมือนกัน วันนี้แคทสั่งมาเป็นราดหน้าภูเขาไฟหมูนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวคั่วกรอบทะเลสำหรับราดหน้าแคทให้8เต็ม10นะคะ แต่ว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วกรอบทะเลคือแคทให้10เต็ม10เลย อร่อยมากใครมาต้องสั่งเมนูนี้ ไปต่อร้านที่ 2 กันกับก๋วยจั๊บนายเล็กค่ะ คือตอนนี้กำลังงงว่าร้านนี้กับร้านที่อยู่ตรงหน้าโรงหนังอะมันเป็นร้านเดียวกันไหม แต่สำหรับร้านนี้แคทว่ารสชาติโอเคใช้ได้เลยนะคะ เป็นก๋วยจั๊บน้ำใสที่ใส่พริกไทยแบบเยอะๆนะคะ แล้วก็น้ำซุปเนี่ยรสชาติกลมกล่อมใช้ได้เลย ตัวเครื่องในไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ แล้วก็หมูกรอบเนี่ยก็ชิ้นใหญ่ด้วย แคทถือว่ารสชาติโอเคเลยนะคะสำหรับแคทร้านนี้แคทให้8เต็ม10ค่ะทานไป2ร้านก็คือเริ่มจะอิ่มแล้วค่ะ ขอเป็นเมนูของทานเล่นบ้างเนาะ กับร้านป้าจี๊ดติ่มซำเยาวราชนะคะ แคทสั่งเป็นขนมจีบรวมชุดเล็กมาค่ะ ร้านนี้รสชาติธรรมดานะคะ แต่คุณป้าคนขายเนี่ยอัธยาศัยดีมากๆ มาต่อกันเลยกับร้านปลาหมึกย่างที่มาเยาวราชเนี่ยจะไม่กินไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แคทเลือกเป็นร้านน้องกายกับน้องก้าวนะคะสำหรับร้านนี้ความสดของปลาหมึกให้เต็ม10นะคะ แต่ว่าน้ำจิ้มกับราคาเนี่ยให้แค่7พอนะ ก็คือทานได้แค่นี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยโคลาปั่นร้านสวีทไทม์ค่ะ ทาน2คนวันนี้หมดงบไป 539 บาทอิ่มไม่ไหวแล้วค่ะ ฝากคนสวยปิดท้ายคลิปหน่อยนะคะ